สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณบุตรพูดพื้นนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในหมู่บ้านบุษกรก็จะมีงานบุญงานทอดกฐินนะคะ วันนี้จะเป็นงานโฮมบุญนะคะ จะมีการเตรียมข้าวต้มขนม เพื่อถวายพระในวันพรุ่งนี้ ที่บ้านบุษกรก็จะทำข้าวต้มง่าย ๆนะคะ เป็นข้าวต้มมัดแบบง่าย ๆ ที่ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ
วัตถุดิบก็จะมีข้าวสารเหนียวนะคะ กล้วยสุกผ่าครึ่งค่ะ ถั่วดำแช่น้ำ1คืนนะคะ แล้วก็ใบตองและตอกสำหรับมัดค่ะ วิธีห่อก็จะใช้ใบตอง2ใบนะคะ ใบใหญ่จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ใบเล็กนะคะ อยู่ด้านบน ใส่ข้าวลงไปก่อนนิดนึงนะคะ ตามด้วยกล้วยแล้วก็ถั่วดำ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ห่อค่ะ เราจะห่อแบบนี้ให้ได้ทีละชิ้นนะคะ จากนั้นก็นำ2ชิ้นมาประกบกันค่ะ แล้วก็ใช้ตอกมัดนะคะ ก็จะมัดรวมกันเป็นข้าวต้มมัดนะคะ หรือแถวบ้านจะเรียกข้าวต้มโค่นค่ะ ที่ว่าเป็นโค่นๆนะคะ คุณแม่ๆหรือคุณยายนะคะ ก็จะมีความชำนาญเป็นพิเศษในการทำข้าวต้มมัดแบบนี้นะคะ จะห่อออกมาแล้วสวยงามจับจีบได้สวยละค่ะ โดยเฉลี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 50 วินาทีถึง 1 นาทีนะคะสำหรับทำข้าวต้มมัด 2 ชิ้นแล้วก็มามัดรวมกันให้ได้ 1 มัดแบบนี้นะคะ เวลาที่ห่อจนกระทั่งถึงเวลาที่มัดรวมกันนะคะ จะต้องทำด้วยความประณีต ให้เหลือช่องอากาศที่อยู่ภายในข้าวต้มนี้ให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรานำมาต้มนะคะ น้ำจะได้ไม่เข้าไปในส่วนของข้าวต้มที่อยู่ข้างใน ซึ่งจะทำให้ข้าวต้มที่เราทำออกมา เนื้อแน่นเหนียวนุ่มไม่แฉะนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำไปต้มน้ำนะคะ โดยเราจะจัดวางเรียงข้าวต้มมัดตามแนวตั้งนะคะ ลงในหม้อนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟต้มในน้ำเดือด โดยจะใช้เวลาต้มประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ
นุ่ม อร่อยค่ะกล้วยก็ไม่หวานมากนะคะ
หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆออกมานะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ